อ่ะแบ่ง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 อ่ะ อยากให้ตั้ง1,000
ให้1,000เหรอ
เอาอีกเอาอีก
ให้อีกให้อีกได้ไหมล่ะ
สล็อตมีน้ำใจอ่ะให้ลูกกูตั้ง1,000
ไม่ได้ปกติพี่ฟ้าต้องให้ไง
อ่ะเออ สนแสบมากอ่ะ สล็อต ฮะ ยังเขาต่อเวลา
<laughs> ต่อเวลา3 ชั่วโมง
เขาต่อเวลาหน่วย แม่งเตรียมเก็บกระเป๋าอย่างเดียวเลย
เกียร์พากลับ
หน่วยคือเกมลากกลับอย่างเดียวตอนนี้
ใช่ไม่ถ้าไม่ลากกลับนี่แบบวุ่นวายแน่น่าจะดื้ออยู่
เกมลากกลับ
เรียกปวดฉี่นะกูอั้นไว้อยู่
ไม่แต่น้องยังไม่ได้เมานะอันนี้คือมีสติ
กระรึม
เดี๋ยวขอคลิปวิดีโอพี่ฟ้าหน่อยได้ไหม ตอนพี่ฟ้าได้เงินไปขอคลิปวิดีโอ ได้ถ่ายปะ
สาววาย
หนูไม่ได้ถ่ายอ่ะแม่
หลินคือสาววายเหรอ
ไม่รู้เป็นก่อน
ทำไมอิงล็อตเขาไม่ร้องเพลงสักเพลงวะ แต่เวอร์ไปเนี่ยมัน
ที่นับถือพี่อิงคือพี่พัชชา เรามันหนาว
มีที่ตัดไปก่อน
มีพี่
เต้น
อ้าว
พี่พัน
ใครได้ถ่ายบ้างไอ้เบนซ์ถ่ายบ้างเมื่อกี้
เบนถ่ายเบนถ่ายแม่เชอถ่าย
ขอวิดีโอหน่อยเนี่ย
ชาให้พี่ฟ้าน้อยจังแบ่งให้พี่ฟ้าเยอะๆหน่อยน้อยจัง1,000แม่ยิงอ่ะ
วี พี่ปอนงง
พี่ปอนงงอะไรก่อน พี่ปอนงงอะไรก่อน
ใส่รองเท้า พี่ปอนงง
พี่ปอน
พี่ปอน
งงค่ะ
พี่ปอนงง
กูขำพี่ปอนว่ะ
แบ่งพี่ฟ้าหน่อย
ชาแบ่งพี่ฟ้าหน่อย
หัวหน้าให้พี่ซัน
ยังมีแบบนี้อีกหลายๆวัน
ขอบคุณหัวหน้า
พี่ฟ้าไม่ยอมเต้นเลยวันเนี้ยไม่ยอมเต้นเลย
พี่ซันยังไม่ได้เต้นเลย
เต้น
ยังไม่เต้น ฮะ
พี่ฟ้าร้อง
อะไรวะ
ร้องเพลงอะไรเนี่ย โอ้โห
รวยแล้วโชว์
พี่ซัน
แล้วของพี่ฟ้าไปไหนหมดแล้วลูก
นั่นไงของพี่ฟ้า
ฟ้าแล้วของหนูไปไหนอะลูก
ไม่ แล้วพี่ฟ้าจะกินอะไรอ่ะพี่ตาไปหมด
ฟ้าแล้วของหนูไปไหนหมดอะเงินที่ให้ไปอะ อยู่ไหน เงินหนูอยู่ไหน โอเค โอเคโอเค
หนูมีซ่อนเหรอ หนูมีซ่อนเหรอ หนูมีก๊อกสอง
ฉลาดมากลูก
หนูมีก๊อกสอง
ฉลาดมากฉลาดฉลาดลูกฉลาดเอาตัวรอดได้
มี ก๊อกไหมมีก๊อกไหมมีก๊อกไหม มีก๊อกไหม มีก๊อกไหมซ่อนไว้อีกเปล่าไม่มีแล้ว
ไหวนะไหวนะ
ไหวนะไม่รุ่นไหวนะ
วัยรุ่นวัยรุ่นไหวนะ
มีแต่คนแสบๆลูกไผ่ก็แสบ
มามิสาธุ
มามีแต่ถูให้ตังค์พี่ฟ้ามามีแต่ถูให้ตังค์
ตั้งพี่ฟ้าเดินไป
ไปมามีให้ตังค์มามีให้ตังค์มามีให้ตังค์เร็วพี่ฟ้าเร็วเร็ววิ่งเร็วมามีให้ตังค์
ทำไมไม่เหมือนชาเลยอะลูกกู
มามีให้ตังค์เร็วพี่ฟ้า เร็วมามีให้ตังค์
ลูกแม่เดินไป
เร็วเร็วมามีให้ตังค์
เร็วกว่านี้
แม่งพี่ฟ้ากูไม่เหมือนชาเลย
ตลอด
มาเม มาเมพี่ฟ้ายังไม่ได้
แบ่งพี่ฟ้าหน่อย
แบ่งพี่ฟ้าหน่อยดิ
2,000เหรอคะ
ให้ทั้งคน ให้ทั้งกระเป๋าเลย
อีแสบเฮ้ยไอ้เหี้ยลูกไฟแสบจังวะ
20 20 บาท
อีแสบอีแสบ อีแสบ
มาไอ้ลูกไผ่แสบจังวะ
4,000โอเค
ตอนนี้4 บาทยังไม่มีเลย
4,000แล้ว
เราจะรับยังไง
เอาไปทำอะไรได้อ่ะ ให้ตังค์ได้ไหมอ่ะ
ชาแบ่งพี่ฟ้าหน่อยได้ไหมลูก
ชาไม่แบ่งพี่ฟ้าเลยอ่ะ
แบ่งพี่ฟ้าหน่อยลูก พี่ฟ้าเต้นกับชาลอตเท่าไหร่
ฮะ
พี่ฟ้าเต้นกับชาลอตเท่าไหร่หรอ
อะไรวะ
บ้านคู่บ้านคู่เท่าไหร่
ขอลบคุยก่อน
บ้านคู่ทำงานหน่อยบ้านคู่ อิงหลักเต้นกันบ้านคู่ทำงานเร็วๆบี เร็วๆโอกาสเขาจะไม่ให้เจอกันหลายวันบ้านคู่บ้านคู่เท่าไหร่ กี่หมื่นบ้านคู่
ขอลบคุยก่อน ขอลบคุย
ประมูลอะไร
ไกลสัตว์มึงอย่าพูดดิ
รูปเหรอ
มึงอยู่เฉย
เต้นคู่
เต้นคู่เอาไหมเอาไหมบ้านคู่เอาไหม เร็วๆอ่ะเขาจะไม่ไปบ้านคู่เร็วๆหนึ่งบทเพลง เอาไปเลย10,000ใครโดเนทบ้านคู่ไหมในนี้มีบ้านคู่ไหม
ได้บอกให้มึงเลยใช่กูไม่ชอบใจเบนเลยอะ
ไม่ใช่มิตรแกนค่ะมิจฉาชีพ โอ้ยเจ็บพี่มีเจ็บพี่มีโอ้ยเจ็บพี่เต๋า แจกกูบอกแล้วมาแล้ว แจกแล้ว
ขอตังค์มั่งดิลูกคู่ ลูกคู่อีกหน่อยได้ไหม ขอลูกคู่อีกหน่อยได้ไหม
แจกแล้วไปแล้วลูกกูไปแล้ว โอ้พาด้าใส่ชุด
ฮะ
เอวมากกว่า
น่าพี่ฟ้าจะไปแล้ว
ขอลูกคู่อีกหน่อยได้ไหม ใครเอ้ยใครกระซิบมาวะ
เขาถามเท่าไหร่ไงพี่ซันอ่ะ
พี่ซันทำธุรกิจดี
เดี๋ยวก็หายหมด
เขาจะไปกันแล้วว่า ไอ้เหี้ยแจกปลาร้าด้วย ใส่พี่ฟ้าใส่ช้าหน่อยใส่ช้าหน่อย
เอาเลยนะ
ใส่ช้าหน่อย
อิงล็อต
เฮ้ยกอดเอวเอ้ยกอดเอว
มี moment แล้ว
มี moment แล้ว
เก็บไปดี ไอ้เหี้ย moment ออกเอวเร็ว
เขาคุยกันอยู่เนี่ย
งอนอีกแล้วเป็นอะไรหน้ามันตุดอยู่แล้ว
พี่ฟ้าเอาเงินให้ชาหน่อยเน็บเน็บเน็บแบบเมื่อกี้
มองไม่เห็นอะไรเลย
พี่ซัน พี่ซันให้หน่อย
พี่ซันซัน
ขอรูปคู่อิงล็อตหน่อยค่ะ
อยากได้เต้น
พอใจเต้นพึ่ง
อะไร
พอใจเต้น
อะไรนะ เมื่อกี้น้องบอกรูปคู่อิงล็อตนี่มึงจะเต้น
งอแงอีกแล้ว
เอาเต้น
ลูกสะใภ้กูงอแงเก่งอีกแล้ว
โอนใหม่แล้วกัน
ไม่งอแงสักวัน
ว่าลาบีอะไม่โอเคอะเมื่อกี้บอกรูปคู่นี่จะให้เต้นอีกแล้ว
เขาบอกว่า
ให้เต้น
เต้นค่ะ
พูดใหม่พูดใหม่ เดี๋ยวชาจะไปแล้ว
งอแงอีกแล้ว ลูกสะใภ้กูงอแงเก่งที่หนึ่ง
พี่ซัน พี่ซัน
แบ่งตังค์แล้ว
หน้ายิ้มกูเนี่ยมึงอย่าให้ มึง
เต้นเต้นโค10,000มาก่อนมาก่อน
มึงอย่าให้เขาได้ตีนะตีแล้วกูขำให้ควันหลุดนะมึงพอรักกันนะขิงพอรักกันแล้วขิงกันนะ
แต่พี่ซันไม่ทำงานเลยวะ
อย่านะอย่าให้เจ้าตึงแล้วกูขำให้ควันหลุดนะจำไว้นะ เออรักกันนี่ขิงใส่
ใครเปิดเพลง
เลยตอนนี้
อย่าให้เห็นตึงใส่กันนะขำให้ควันหลุด
เฮ้ยมันไม่มามึงพูดอีกดีว่าลาบี
จำไว้เลยนะคู่นี้นะ
มาแล้ว
อิงหลอดเต้นคู่10,000 บาท
อิงล็อตเต้นคู่10,000เอาไหม
อิงหลอดมาอิงหลอดเต้นคู่10,000 บาท เหี้ยกูเหนื่อยตะโกนแล้ว
มึงอย่าให้ตีกันวันไหนนะ
ได้ค่ะ
ช่วยเชียร์หนูจะได้ไปออกคอนเสิร์ตกับพี่ฟ้านะ
เล่นเล่นเล่นเพลงอะไรอ่ะ
มันช่องจะปิวอะ เดี๋ยวก็คุยกันอยู่เดี๋ยวก็คุยกันอยู่บ้าน
ไม่เอาเขาอยู่แล้ว
พี่ฟ้าตาลอยไม่ไหว
ว่าลาบีตะโกนนี่กูเมื่อยแล้ว
ไม่พี่ซันไปบอกแล้วถ้าเขาไม่เต้นก็คือ
ไม่เป็นไรก็ปล่อยเขาไป
หนูมีเงินโอนค่ะไม่มีเงินสด
โอ๊ย ตายค่ะ
ห้ามเต้นหามคนอื่นไม่ทั่ว
ชาแม่งทิ้งระเบิดไว้อะ
กระเป๋าอยู่ไหนวะ ไปไป ไปเลย
ไม่ทัน
ใครไม่ทัน เฮ้ยขอทางหน่อยขอทางหน่อยจะไปเร็วเร็วพี่ฟ้าส่งพี่ฟ้าข้างล่าง